สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็มาทดสอบเกมเจ้าตัว Ghost of Tsushima นะครับ โอเคนะครับ ก็ที่ผมปรับไปนะครับ ผมจะปรับเป็นแบบ เก้าร้อย พี นะครับ เป็นแบบ เก้าร้อย พี พอนะครับ แล้วก็เปิด เอ เอ็ม ดี เอส เอฟ อาร์ สามจุดศูนย์ นะครับ frame rate หกสิบ นะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกเนี่ยปรับเป็น Very Low นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่า โอเคครับ เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวปรับเป็น gamepad ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมปรับเป็น Very Low นะ บอกเลยว่า อ๋อ เพลินไปหน่อย โอเคนะครับ ปรับเป็น Very Low นี่ก็เล่นได้เหลือๆนะ อันนี้มันเพิ่งต้นเกมนะ เพิ่งต้นเกม ก็ถามว่าเล่นลื่นไหมลื่นนะ ภาพก็สวยงามดีนะครับ ตอนนี้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า ถึงประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ ลองไหม เดี๋ยวลองปรับกราฟิกเป็นสัก medium โอเคครับ ปรับเป็น medium ก็ยังลื่นๆอยู่ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเลอะใช่ไหม เดี๋ยวลองออกไปข้างนอกดู ปรับเป็น medium ก็ ก็ ก็ยังเล่นเลื่อนๆอยู่นะครับ ถ้าเฟรมมันประมาณไม่ต่ำกว่า สามสิบ แบบมันก็เล่นได้นะครับ แต่ผมว่าภาพมันก็ไม่ได้ต่างกันอะนะ สำหรับผมนะ ไม่รู้ดิ ผมไม่ใช่คนคิดมากอะ เดี๋ยวลองปรับไฮดู โอ้ ปรับไฮก็อาจจะไม่ไหวนะ อาจจะต้องปรับเอาไฮเนี่ย อาจจะปรับ custom เอาอะ อาจจะปรับ very low แล้วบางอย่างก็เป็นไฮ อย่างก็เป็น low อะไรประมาณนั้นนะฮะ สำหรับผมเล่นแค่ very low ผมเล่นได้แล้ว ภาพมันไม่ได้เปิดจอใหญ่อะ มันก็ ก็เล่นได้ครับนะ ก็เล่นได้ดีนะ นี่ก็ ไปตามเพื่อน ก็ลื่นๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับเจ้าเกมนี้นะครับ ก็ ไปซื้อมาโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ เล่นได้เรื่อยๆเลยบน ROG Ally นะครับ